สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผมโกดังบิ๊กไบค์มือสองขอนแก่นวันนี้ครับ พบกับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับใกล้บรรยากาศเลิกงานนะครับผมสำหรับพี่ๆหลายคนอาจจะ ใกล้เลิกงานแล้วตอนนี้นะครับเปิดมาดูไลฟ์สดกันนะครับพี่นะกับโกดังบิ๊กไบค์มือสองขอนแก่นของเราครับ เดี๋ยวรอพี่ๆสมาชิกท่านอื่นสักครู่หนึ่งนะครับพี่สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดหัวใจรัวๆไปด้วยครับพี่นะครับหารุ่นไหนแบบไหนอยู่เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้เลยนะครับฝากกดแชร์ไปที่หน้า Facebook ด้วยนะครับผม นะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาตอนนี้นะครับบรรยากาศดีมากนะครับผมขอนแก่นตอนนี้อุณหภูมิโอ้โห อากาศสบายเย็นสบายนะไม่มีแดดอยู่ที่ประมาณเฉลี่ย25องศาเกือบทั้งวันช่วงเช้าก็ประมาณ 14-15 องศานะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดหัวใจรัวๆด้วยนะครับผมนะฝากแชร์ไปที่หน้า Facebook ด้วยครับพี่สวัสดีพี่เจมส์ครับ นะหารุ่นไหนอยู่พูดคุยทักทายกันได้เลยนะครับผมโปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นดีเช่นเดิมครับผมนะยังอยู่ครับกับตัวนินจา400คันนี้ทางร้านช่วยดาวเยอะมากนะคันนี้ช่วยดาวเยอะมากรับรถจบเพียง 1,000 บาทเท่านั้นฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าภาษีฟรีค่าพรบครับพี่นะสำหรับกึ่งทัวริงคันนี้นะ <laughs> แต่งสไตล์ทัวริงนะตอนแรกเข้ามาอยู่3คันนะครับเข้ามา3คันเหลืออยู่ ว่างอยู่1คันไม่ใช่เหลือสินะครับตอนนี้ว่างอยู่1คันนะครับคันนี้ติดจองอยู่ทำสัญญาอยู่ บอกได้เลยว่าคันนี้เด็ดมากรถปี 2017 นะครับแต่งสไตล์กึ่งทัวริงนะครับแต่งสไตล์กึ่งทัวริงนะยก เขาเรียกว่าอะไรอะเหลือแค่ใส่กล่องใส่ปิ๊บนะครับแล้วก็ยกหน้าขึ้นอีกนิดหน่อยเนี่ยก็เป็นทัวริงได้แล้วนะครับกับตัวเจ้า Honda CB 650F ปี 2017 ตัวนี้ดาวเพียง 4,000 บาทเท่านั้นนะครับใช้เงินรับรถจบเพียง 4,000 บาทเท่านั้นทางร้านช่วยดาว 20% นะครับใช้เงินรับรถเพียง 4,000 บาทเท่านั้นฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าภาษีฟรีค่าพรบฟรีค่าประกันรถหายนะครับคันนี้ติดจองรอทำสัญญาอยู่นะครับรอเครดิตออกมาเลยผ่อนเพียงเดือนละ 3,800 บาทเท่านั้น48 งวดนะครับผมบอกได้เลยพี่มือเร็วโอนไวได้ขับแน่นอนนะครับคันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 3,800 บาทนะครับ48 งวดหรือว่า4 ปีเท่านั้นเองนะครับผ่อนไม่เยอะครับผ่อนสบายๆได้เลยคันนี้นะ กระจกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเจ้าของเดิมทำหักมาเดี๋ยวทางเราเปลี่ยนให้ไม่ต้องห่วงนะครับใส่ชิวหน้าทรงสูงมาให้แน่ ทัวร์อยากแก่นะครับ นะครับคันนี้ขายเพียง 129,000 บาทเท่านั้น 129,000 บาทนะรับรถจบ 4,000 บาทเลยผ่อนเพียงเดือนละ 3,800 บาท 48 งวดนะครับคันนี้ติดจองทำสัญญาอยู่นะครับเหลือคันไหนบ้างคันนี้ยังอยู่นะครับกับตัวเจ้า Ninja 400 ตัวท็อปตัว HG นะพี่ตัวกุญแจ keyless นะครับตัวกุญแจ keyless มีของแต่งไม่ว่าจะเป็นท้ายสั้นนะใส่ท้ายสั้นมาให้นะครับผมแล้วก็ท่อ Akrapovic slip-on นะติดสติ๊กเกอร์รอบคันนะครับ โอ้โหคันนี้เช่นกันเครดิตดีรับรถจบเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะรับรถจบเพียง 1,000 บาทเท่านั้นผ่อนเพียงเดือนละ 2,800 บาทนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 2,800 บาทเท่านั้นครับ นะครับผ่อนเพียงเดือนละ 2,800 บาทเท่านั้นนะครับ60 งวดหรือว่า 5 ปีเท่านั้นเองสวัสดีพี่มอสครับนะสวัสดีพี่วัฒนาครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยเข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดหัวใจรัวๆด้วยนะพี่นะหรือว่าฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมนะครับคันนี้ Ninja 400 ตัว HG ตัวท็อปนะครับแต่ก่อนเนี่ยผมขายอยู่ที่ 119,000 บาทนะครับปี 2019 ด้วยตัวท็อปเนี่ย 119,000 บาทครับดาว 1,000 บาทนะ ผ่อน 3,300 บาทนะไม่ต้องผ่อนเยอะขนาดนั้นพี่เอาไปเลยผ่อนเพียงเดือนละ 2,800 บาทครับผมนะครับผ่อนลงมาอีกทางร้านช่วยดาวเยอะมากนะทางร้านช่วยดาวเยอะมากเยอะจริงๆนะครับผม รับรถจบเพียง 1,000 บาทเท่านั้นฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าภาษีฟรีค่าพรบฟรีค่าประกันรถหายนะครับพี่ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยนะ ราคาเงินสดวันนี้พี่ๆท่านใดพร้อมตัดสด 109,000 บาทนะ 109,000 บาทครับพี่รับรถจบเพียง 109,000 บาทซื้อสดไม่มีดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียวไม่มีแวตด้วยนะครับผมนะ 109,000 บาทนะครับหรือว่าท่านใดที่ต้องการจัดไฟแนนซ์ครับพี่ดาวเพียง 1,000 บาทเท่านั้นผ่อนเพียงเดือนละ 2,800 บาท 60 งวดนะครับอย่าลืมครับพี่มือเร็วโอนไวได้ขับแน่นอนนะครับหรือว่าจะ inbox เข้ามาก็ได้โทรสายตรงเข้ามาก็ได้ครับพี่นะ inbox เข้ามาขอรูปเพิ่มเติมเข้ามาขอรายละเอียดใช้เอกสารอะไรบ้างนะอยู่ต่างจังหวัดออกได้ไหม ไม่ต้องห่วงครับพี่ต่างจังหวัดออกได้ทุกจังหวัดครับพี่มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์กรุงศรีออโต้ไปทำสัญญาถึงหน้าบ้านนะครับวันนี้ก็ส่งมอบไป3คันมีขอนแก่นนะแล้วก็ มือหนึ่ง KVV 302C ส่งไปที่จังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็ CB Touring อีกคันหนึ่งส่งไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้นต่างจังหวัดทำสัญญาได้ไม่ต้องห่วงนะครับผมพร้อมบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านเช่นเคย นะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามานะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับพี่หารุ่นไหนแบบไหนอยู่มาพูดคุยทักทายกันนะมีไหม CB 650F ราคาไม่ถึงแสนจัดไปครับพี่คันนี้เลยแล้วกันนะครับ Honda CB 650F ปี 2013 นะราคาไม่ถึง 90,000 ด้วยซ้ำคันนี้ขออนุญาตขายเงินสดครับนะตัวสีดำกับท่อน่าจะเป็นท่อคาโปวิกแต่สติ๊กเกอร์ลอกไปแล้วนะ <laughs> ดอกยางหน้าหลังเหลือเต็มครับพี่นะพร้อมขับเลยนะครับพร้อมขับพร้อมใช้งานวิ่งทริปกันได้ยาวๆครับพี่กับตัว Honda CB 650F ตัวรถปี 2013 นะขออนุญาตขายเงินสดครับพี่คันนี้ราคาอยู่ที่ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับตัดสดอยู่ที่ 89,000 บาทครับพี่ด่วนเลยนะมือเร็วโอนไวได้ขับแน่นอนจบสดเพียง 89,000 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมรับประกันหลังการขายเช่นเคยนะครับพร้อมรับประกันหลังการขายเช่นเคยนะ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ครับพี่มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงหน้าบ้านครับ ตัดสด 89,000 บาทครับน่ารอๆแบบนี้มีพี่ๆท่านใดพร้อมเป็นเจ้าของไหม นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงครับพี่นะไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงสำหรับโกดังบิ๊กไบค์มือสองของเรานะครับผมร้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะมีหน้าร้านชัดเจนนะครับมีหน้าร้านชัดเจนอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเพราะฉะนั้นแล้วโอนเข้าโอนมัดจำโอนจองเข้ามาแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รับรถนะครับ วิดีโอคอลเข้ามาดูรถก็ได้นะก่อนที่จะตัดสินใจนะครับผมอีกหนึ่งคันมีไหมทรงแต่งทัวริงจัดไปครับพี่คันนี้เลยปี 2017 เช่นกันนะ ก็มีแฮนด์ยกสูงมาให้นะครับแฮนด์ยกสูงมาให้มีที่จับมือถือของ Moto Wolf นะครับมีที่จับมือถือของ Moto Wolf ปี 2017 ชิวหน้าทรงสูงแฮนด์ทรงสูงนะครับแล้วก็ตัวจับบาร์แฮนด์บาร์นะครับตัวนี้ด้วย ตัวอะไรนะ ฝาปิดปั๊มบนนะเป็นของแต่งมือเบรกมือคลัตช์แต่งมาให้พร้อมท่อเดิมนะขับเงียบๆเข้าอุทยานได้สบายๆนะครับ หลายคนพี่ๆหลายคนนะไปเที่ยวอุทยานไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่นะขึ้นเขาเนี่ยต้องหาที่อุดท่อเลยนะครับต้องหาที่อุดท่อเลยเพราะว่าท่อเสียงดังนะตัวนี้เอาไปขับแบบท่อเดิมๆนิ่มๆนะครับขึ้นเขาได้สบายๆสวัสดีพี่ปอนครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับสวัสดีพี่บอยวรวุฒิครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจรัวๆด้วยนะครับพี่นะกับตัว Honda CB 650F ปี 2017 ไฟหน้า LED ตัวโฉมใหม่แล้วนะไม่ใช่ตัวตากลมแบบนี้นะครับตัวตากลมตัวนี้ยังเป็นโฉมเก่าอยู่นะครับสำหรับคันนี้เป็นโฉมใหม่ละไม่ต้องห่วงพี่ยางทำไมยางล้นๆนะไม่มีดอกโอ้โห ผมไม่ปล่อยไปแบบนี้แน่นอนนะไม่ปล่อยไปแบบนี้แน่นอนไม่ส่งมอบแบบนี้เปลี่ยนให้ครับพี่นะเปลี่ยนให้ก่อนส่งมอบนะครับผมของเหลวเปลี่ยนไว้พี่ซื้อไปแล้วต้องดูแลอะไรบ้าง เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครับพี่ทางร้านเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ไม่ใช้น้ำมันเครื่องที่ เกรดกึ่งสังเคราะห์นะผมใช้สังเคราะห์แท้ของโมตุลทุกคันนะไม่ได้ค่าโฆษณาด้วยนะครับไม่ได้ค่าโฆษณาแต่ผมใช้ให้จริงทุกคันนะโมตุลสังเคราะห์แท้100นะครับนะเปลี่ยนถ่ายให้เลยไล่น้ำยาหล่อเย็นให้ใหม่นะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่นะครับล้างหัวฉีดนะยกถังออกไปเลยเนี่ยนะยกถังไปเลยล้างหัวฉีดเปลี่ยนหัวเทียนนะครับแบตเตอรี่ใช้ไม่ได้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ service ทุกคันก่อนส่งมอบให้ทุกคันเพราะฉะนั้นรับรถไปแล้วสบายใจพร้อมเดินทางได้แน่นอนพร้อมรับประกันหลังการขายให้อีก1เดือนเต็มมีที่ไหนกล้าทำให้แบบนี้อีกไหมครับนะซื้อที่อื่นมีที่ไหนกล้าทำให้แบบนี้ไหมพี่นะครับ นะ คันนี้ฟังราคากันหรือยัง ปี 2017 ครับพี่ 139,000 บาทครับ 139,000 บาทครับนะดาวอยู่ที่ 9,000 บาทนะคันนี้รับรถจบที่ 9,000 บาทผ่อนเดือนละ 4,100 บาทครับผม48 งวดหรือว่า4 ปีเท่านั้นเองนะ benelli ทัวริงเห็นไกลๆครับผมชมหน่อยครับ benelli ใช่ไหมพี่คันนี้นะ คันนี้ ถ้าเกิดว่ามือสองเนี่ยมือสอง ติดจองอยู่คันนี้ทำสัญญาอยู่ที่ส่งงานไปแล้วนะส่งงานไปแล้วอยู่ระยองนะครับอยู่ระยอง บ้านอะไรนะ ผมลืมแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมดูก่อนว่าทำสัญญาที่ไหน <laughs> แต่คันนี้ติดจองทำสัญญาอยู่นะครับผมรถตัวรถเป็นปี 2023 นะ อยู่บ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ทำสัญญาอยู่ตอนนี้ประสานเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์กรุงศรีออโต้นะครับกำลังทำสัญญาอยู่นัดทำสัญญานะครับผม เนี่ย ปี 2023 ครับดาวอยู่ที่ 15,000 บาทรับรถจบที่ 15,000 บาทนะครับผมผ่อนเดือนละ 4,300 บาท 60 งวดนะครับผ่อนเดือนละ 4,300 บาท 60 งวดครับพี่นะครับใช้ไฟแนนซ์กรุงศรีออโต้ราคาสด 185,000 บาทนะ ชมมือหนึ่งไหมนะชมมือหนึ่งไหมครับพี่นะเดี๋ยวผมพาไปชมมือหนึ่งกันนะครับสำหรับ benelli trk502X ป้ายแดงนะครับคันนี้ก็มือหนึ่งนะกับตัว Keeway V302C สีเทาส่งมอบไปที่จังหวัดบึงกาฬนะเพิ่งไปเมื่อเช้านี่เองนะตอนนี้เหลือสีแดงพร้อมส่งมอบนะมาชมกันมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งตอนนี้กับ benelli trk502X รถปี 2024 มือหนึ่งป้ายแดงเลยเนี่ยนะครับแต่งของแต่งมาให้ครบๆแบบนี้นะเดี๋ยวผมเปิดสปอตไลท์ให้ชมเนี่ย แบบนี้เลย นะตัวรถแต่งไปให้แบบนี้ทุกคันนะแต่งให้แบบนี้ทุกคันไม่ต้องไปจ่ายค่า crash bar เพิ่มนะสปอตไลท์คู่หน้าอีก4ดวง พร้อมปิ๊บหลังอีก3ใบนะครับรอๆแบบนี้นะรถ benelli trk502X นะครับรถใหม่ป้ายแดงนะ มาชมกันก่อนว่าเดิมๆโรงงานเนี่ยมาแบบไหนมาแบบนี้เนี่ยมาแบบนี้ ไม่มี crash bar บนไม่มีสปอตไลท์คู่หน้าให้นะครับปิ๊บหลังพี่จะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ตัวนี้ออกกับศูนย์เรารับไปเลยครับเนี่ย crash bar บนนะครับมูลค่าเกือบ 3,000 กว่าสปอตไลท์คู่หน้าอีก4ดวง พร้อมติดตั้งให้ครบนะครับรับรถจบเพียง 24,000 บาท ดาว 24,000 บาทนะมีส่วนลดให้อีก 15,000 บาทก็คือจากปกติแล้วดาวที่ 39,000 บาทครับพี่นะปกติดาวที่ 39,000 บาทนะครับ มีส่วนลดให้อีก 10,000 นะครับมีส่วนลดให้อีก 15,000 บาทใช้เงินรับรถเพียง 24,000 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้เงินรับรถเพียง 24,000 บาทผ่อนเดือนละ 4,500 บาทเท่านั้น60 งวดนะครับ ราคาเงินสด 261,000 บาทนะครับพร้อมเป็นเจ้าของกันหรือยังพี่อย่าลืมครับมือเร็วโอนไวได้ขับแน่นอนคิดนานคิดช้าไม่ได้ขับนะพี่นะโกดังบิ๊กไบค์มือสองของเราครับผม benelli ขอนแก่นครับมาจัดมาดนกันได้นะพร้อมติดตั้งเลยสปอตไลท์คู่หน้า4ดวงแบบนี้พร้อม crash bar บน นะครับ ไปชมกับรุ่นอื่นกันต่อครับผมนะกับตัวเจ้า V302C สไตล์ cruiser หล่อๆแบบนี้เครื่องยนต์2สูบ300 ซีซีนะแต่งตัวเดิมๆมานี่ไม่ได้ไปแต่งเพิ่มนะครับขับเคลื่อนนะเป็นตัวสายพานนะแทนโซ่สเตอร์นะครับเป็นมูเล่หน้ามูเล่หลังขับเคลื่อนด้วยสายพานมีเกียร์ให้แบบธรรมดาเช่นเคยครับก็ใส่เกียร์1 2 3เป็นเกียร์วนนะมี6เกียร์ให้ลงขึ้นขึ้นขึ้นนะครับผม300 ซีซี2สูบนะครับ29แรงม้าหล่อมากกับเครื่องยนต์สูบ V นะครับกับท่อ2ออก1นะคันนี้ปกติดาวอยู่ที่ 26,700 บาท ปกติดาวที่ 26,700 บาทนะวันนี้เอาไปเลยครับส่วนลดอีก 10,000 บาทเท่านั้นนะครับส่วนลดอีก 10,000 บาทครับพี่นะรับ gift voucher ไปเลย 10,000 บาท ผ่อนดาวเพียง 16,700 บาทนะครับดาวเพียง 16,700 บาทผ่อนอยู่ที่ 3,400 บาทครับผม 60 งวด ผ่อนอยู่ที่ 3,400 บาท 60 งวด หรือว่า 5 ปีเท่านั้นเอง เช่นเคยครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าภาษี ฟรีค่าพรบ ฟรีค่าประกันรถหาย ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับ หล่อๆแบบนี้มีพี่ๆท่านใดสนใจไหมนะมีไหมเอ่ย พี่ๆท่านใดสนใจกับตัวเจ้า CBR 650F สีแดงนะ CBR 650F สีแดงปี 2018 นะครับล้อหน้าสีทองล้อหลังสีทองกับท่อ Akrapovic อีกหนึ่งใบ slip-on นะครับกันล้มแข้งเครื่องกันล้มซ้ายขวานะตัวนี้ไม่ใช่โช้คหน้า upside down นะครับไม่ใช่โช้คหน้า upside down ครับพี่ตัวนี้จะเป็นครอบโช้คนะเป็นงานพลาสติกเนี่ยเป็นครอบโช้คนะเป็นครอบโช้คนะเป็นตัวครอบเฉยๆไม่ใช่ตัวโช้คหน้า upside down นะครับพี่นะไฟหน้า LED ตา 2 ชั้นนะครับไฟหน้า LED ตา 2 ชั้นมีชิวหน้าทรงสูงมาให้ตัวรถสีแดงปี 2018 ครับพี่พร้อมท้ายสั้นพับได้นะราคาเงินสดผมขายอยู่ที่ 159,000 บาท 159,000 บาทเท่านั้นครับนะ159,000 บาท ดาวเท่าไหร่ครับเอาไปเลยครับดาวเพียง 9,000 บาทเท่านั้นรับรถจบเพียง 9,000 บาทเท่านั้นครับพี่ทางร้านช่วยดาว 15% ใช้เงินดาวเพียง 9,000 บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเดือนละ 4,600 บาทครับผม48 งวดหรือว่า 4 ปีเท่านั้นเองนะครับผ่อนเดือนละ 4,600 บาทเท่านั้น48 งวดหรือว่า 4 ปีเท่านั้นเองนะหล่อๆแบบนี้มีพี่ๆท่านใดสนใจไหมนะครับไปชมกันต่อยาวๆครับผมหาอยู่ไหมครับกับตัวเจ้า Triumph Street Triple 675 Triumph Street Triple 675 ปี 2016 นะปี 2016 ตัวนี้โอ้โหมันทำไมหล่อแบบนี้มีท่อ SC Project Slip On ใส่ท่อ SC Project มาให้ท้ายสั้นกับชุดปั๊มเบรกหน้าคู่เลยของ Brembo นะครับบนล่างด้วยนะครับการันตีได้ของแท้ 100% นะครับเนี่ยมือเบรกมือคลัตช์นะครับกระจกสั้นปลายแฮนด์ของ Triumph แท้นะกับ3สูบพี่ๆท่านใดที่ชอบเสียง3สูบของ Triumph นะลั่นมากเพราะมากนะครับรถปี 2016 ครับพี่กับ Triumph Street Triple นะครับ675 ปี 2016 ราคาคันนี้ผมขออนุญาตขายเงินสดนะคันนี้ผมขออนุญาตขายเงินสดครับผมอยู่ที่ 139,000 บาทนะครับ 139,000 บาทเท่านั้นครับพี่ตัดสดเลยนะครับดอกยางหน้าหลังเหลือเต็มเต็มขนาดไหนไปดูโอ้โหดอกยางหน้าหลังเหลือเต็มมากครับ นะรอเลย 139,000 บาทครับ ผมมีแต่รถแบบหายากนะรถหายากนะไม่ว่าจะเป็นตัวเจ้าฮักตันด้วยนะครับ ไทอัมฮักตัน 1,200 ซีซีเครื่องยนต์2สูบ นะครับเครื่องยนต์2สูบ 1,200 ซีซีเป็นตัวล้อซี่ลวดหน้าหลังเลยนะครับของแต่งมาจากโรงงานแบบล้นๆไม่ว่าจะเป็นปั๊มหน้านะของแบมโบนะ ปั๊มหน้าทั้งคู่เลยแบมโบนะครับปั๊มบนนะดูโอ้โหโคตรสุดนะครับ ปั๊มบนแล้วก็ตัวโช้ค upside down ตัวนี้เป็นของโชว่านะครับปรับ rebound ได้นะครับปรับ upside down ได้โช้คหลังเป็นของโอลินนะ เดิมโรงงานนะครับผมของแต่งล้นๆมาให้แบบนี้เลยกับท่อคู่นะครับเสียงโหดมากนะกำลังเหลือๆนะคันนี้อยู่ที่ปี 2017 ฮักตัน 1,200 289,000 บาทครับ 289,000 บาทครับพี่นะครับดาวที่ 25,000 บาทนะดาวอยู่ที่ 25,000 บาทผ่อนเดือนละ 7,800 บาทเท่านั้น48 งวดผ่อนเดือนละ 7,800 บาทครับผม48 งวดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะรถ rare ถ้าเป็นของสะสมก็ rare item อะพี่นะครับหล่อมากหล่อจริง หาคันนี้นี่อีกหนึ่งคันนะครับผมกับตัวเจ้าคาวา นะครับคาวาซากิ KLR 650 คาวาซากิ KLR 650 นะครับรถปี 2021 เครื่องยนต์ 1 สูบนะครับ650 ซีซี เครื่องยนต์ 1 สูบ 650 ซีซี ปี 2021 นะครับโอ้โหเสียงลั่นมากพร้อมตัวปิ๊บหลังกล่องหลัง โรงงานมาให้อีก 2 ใบท่ออาคาโปวิกนะปิ๊บหลังกล่องหลังให้อีก 2 ใบนะครับปี 2021 สไตล์ Enduro Touring นะครับผม ราคาเงินสดเปิดที่ 195,000 บาทครับ 195,000 บาท ดาวที่ 29,000 บาทนะ ดาว 29,000 บาทผ่อนเดือนละ 4,400 บาทครับผม 60 งวดนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 4,400 บาทครับผม 60 งวดนะครับ เทนาเล่จัด 60 งวดไม่ได้ครับพี่ เพราะว่าถ้ารถปี รถที่จะจัด 60 งวดได้ต้องเป็นรถปี 2019 ขึ้นไปครับ ต้องเป็นรถปี 2019 ขึ้นไปครับพี่ถึงจะจัด 60 งวดได้ ถ้าต่ำกว่าปี 2019 ลงมาปี 18 17 16 นะครับ ปี 18 17ตัวนี้จัดสูงสุดได้ 48 งวดครับพี่นะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ตามเงื่อนไขไฟแนนซ์กำหนดมานะครับผม ยาวไปครับยาวไปครับพี่หารุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวพาไปชมกันอากาศดีครับ <laughs> นะอากาศดีไม่ร้อนนะครับกับช่วงพี่ๆหลายคนจะเลิกงานกันแล้วนะครับ อีกหนึ่งคันกับสไตล์ อะไรนะ ผมลืมละ เลโท นะครับยังรอ กับ Yamaha XSR 700 นะครับ Yamaha XSR 700 ตัวนี้ปี 2018 ครับพี่ปี 2018 นะครับเครื่องยนต์ 700 cc นะครับ2สูบ 700 นะปี 2018 Yamaha XSR 700 เงินสดอยู่ที่ 169,000 บาทครับพี่ 169,000 บาท ดาว 4,000 บาทนะรับรถจบที่ 4,000 บาทนะครับ ดาวเพียง 4,000 บาทเท่านั้นผ่อนอยู่ที่เดือนละ 4,700 บาทนะครับ48 งวด นะ 4,700 บาท48 งวดหรือว่า4 ปีเท่านั้นเองจะเห็นได้ว่าแต่ละคันเนี่ย ผมแจ้งราคาที่ชัดเจนมากนะครับแจ้งราคาที่ชัดเจนถามเมื่อไหนผมตอบหมดไม่มีหมกเม็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นถามเมื่อไหนตอบราคาหมดเลยครับพี่ไม่มีคำว่า inbox เข้ามาได้เลยครับนะ inbox เข้ามาสอบถามราคาได้เลยค่ะ ผมไม่มีแบบนั้นครับพี่ก็คือซื้อขายกันแบบชัดเจนนะครับไม่ต้องรอให้ inbox เข้าไปอยากรู้ตรงไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับพี่นะเราซื้อขายกันแบบซื่อตรงไม่มีหมกเม็ดนะครับ โกดังบิ๊กไบค์มือสองครับพี่นะสนใจรุ่นไหนแบบไหนอยู่ทักมาคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะได้ใกล้เลิกงานเหมือนกันนะครับขออนุญาตอุ่นเครื่องรถก่อนนะครับวอร์มเครื่องรถนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ